เหรียญข้างเลื่อยส่วนใหญ่ที่คุณเห็นณปัจจุบันนี้จะเป็นเหรียญที่ว่าเกตแทบซะส่วนใหญ่นะครับเป็นรอยเลื่อยที่ว่าเจาะจงให้คุณเห็น ว่านี่คือเลื่อยรอยเลื่อย เพราะปกติแล้วรอยเลื่อยฉลุ เลื่อยฉลุมันจะต้องตั้งตรง ตั้งตรงนะครับตั้งตรงการเลื่อยที่ถูกต้องแล้วมันใช้งานได้ดี ทักษะการเลื่อยฉลุที่ถูกต้องและใช้งานได้ดีเข้ารูปเข้ารอยอะไรพวกนี้เข้ารูปเข้ารอยเหรียญเนี่ย มันจะต้องตั้งตรง ตั้งตรงแล้วก็เวลาไปถึงจุด ที่คุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าโค้งคุณใช้วิธีบิด อ่ามันต้องใช้วิธีบิดบิดบิดเลื่อยบิดเลื่อยแล้วก็ซอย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  อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแต่เหรียญณปัจจุบันนี้ที่เป็นเหรียญเหรียญข้างเลื่อย เขาเจาะจงให้คุณเห็นว่านี่คือรอยเหรียญข้างเลื่อยเขาเลยทะแยง อ่าทะแยงเลื่อยทำเป็นสี่สิบห้าองศาบ้างเอียงมากๆบ้างเพื่อให้คุณเห็นว่าเหรียญนั้นเป็นรอยเลื่อย ซึ่งมันผิดธรรมชาติ อ่านี่คือสิ่งคลิปนี้ที่ผมจะเน้นให้คุณฟังรอยเลื่อยแบบเอียงมากๆแบบนี้มันเป็นรอยเลื่อยเก๋นะครับซึ่งมันผิดธรรมชาติจากเลื่อยฉลุ รอยเลื่อยรอยเลื่อยฉลุที่แท้จริงที่ที่เลื่อยมาตั้งแต่เก่าก่อนโบราณโบราณหรือว่าจะเป็นคนสมัยนี้ที่ช่างทำเลื่อยอ่าช่างเลื่อยฉลุนี้ใช้เลื่อยทำกรอบพระ อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะเลื่อยแบบปกติแบบนี้ทั่วไปก็คือเลื่อยแบบตั้งตรง ชักลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งตรงมันจะไม่มีรอยไฟ ไฟเอียงไปเอียงมาแบบนั้นไม่มีอันนั้นคือเลื่อยแบบผิดธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งคนเก่าก่อนนี้เขาจะมาทำแบบนี้ ถูกไหมคนเก่าก่อนนี้การการที่จะคัดคนมาทำพระ มันจะต้องมีความปราณีตช่างต้องเป็นช่างจริงๆไม่ใช่ว่า ให้ใครมาเลื่อยก็ได้มันจะต้องเป็นช่างจริงๆช่างที่เลื่อยจริงๆมันจะต้องเลื่อยแบบเรียบร้อย ซึ่งคุณจะเห็นเหรียญที่เป็นข้างเลื่อยสมัยก่อนนี้มันจะดูแทบไม่ออกว่าเป็นเหรียญข้างเลื่อยมันจะคล้ายๆกับเหรียญปั๊มตัด ซึ่งมีหยักหยักหยักคล้ายปั๊มตัดแต่เวลาดูแล้วส่วนบนมันจะอ่าส่วนล่างนะครับมันจะเป็นบ้างๆเหมือนปั๊มตัด อ่าโคนเลื่อยนะครับส่วนโคนเลื่อยเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับปั๊มตัดแต่ส่วนปลายเลื่อยที่อยู่ด้านบนนี้มันสะบัดไปสะบัดมามันจะเป็นรอยเลื่อยที่ขยื่นไปขยื่นมาไม่ไม่ไม่มากนะครับมันจะเป็นรอยขยื่นไปขยื่นมาอ่าผมนั่นแหละภาพที่เห็นนี่แหละครับเป็นรอยขยื่นไปขยื่นมาด้านบน อ่า นั่นคือเป็นเลื่อยธรรมชาติที่ใช้เลื่อยฉลุจริงๆแต่สมัยนี้สมัยนี้ที่เป็นเหรียญ เหรียญเหรียญที่เป็นโชว์ตำหนิจุด บางคนนะครับมีชื่อเสียงนะครับในหลายในหลายๆคลิปที่โชว์ข้างเลื่อยที่มันเลื่อยแบบผิดธรรมชาติผิดธรรมชาติจากเลื่อยฉลุที่ผมบอกนี้มันคือการเอียงเอียงสี่สิบห้าองศามีการเอียงไฟไปไฟมาซึ่งการเลื่อยฉลุแบบนี้จริงๆแล้ว ช่างไม่อยากให้เกิดรอยแบบพวกนี้เกิดขึ้นนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ ถ้ามี เลื่อยรอยเลื่อยที่มีบ้าง บ้างมากๆแล้วมันไม่สวยคุณลองคิดดูนะครับช่างจะต้องทำอย่างไร อ่าถ้ามีรอยเลื่อยช่างจะทำอย่างไรแม้กระทั่งช่างสมัยนี้ที่ทำกรอบพระนะครับถ้ามันมีรอยเลื่อยมีรอยเลื่อยชัดๆเขาจะต้องลบ อ่าลบกับผ้าลบกับกระดาษทรายลบกับอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องลบเพราะรอยเลื่อยรอยไฟไปไฟมานี้มันไม่สวยงาม ถูกไหม เหรียญข้างเลื่อยสมัยก่อนก็เหมือนกันเหรียญข้างเลื่อยสมัยก่อนก็เหมือนกัน ถ้ามันมีรอยเลื่อยแบบเป็นบั้งชัดๆเอียงมากๆเอียงชัดๆเอียงเอียงซึ่งเอียงมากๆนี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเอียงปุ๊บเห็นชัดเจนอะไรแบบนี้ช่างมักจะลบ ซึ่งคุณจะไม่เห็นชัดอย่างนี้ในปัจจุบันนี้พวกที่ชี้ตำหนิจุดในหลายๆคลิปเวลาโชว์ข้างเลื่อยคุณดูได้เลยเหรียญมันจะเอียง รอยเลื่อยเนี่ยมันจะเอียงข้างเหรียญเนี่ยมันจะเอียง แบบมันผิดธรรมชาติจากการใช้เลื่อยฉลุ ถ้าคุณนึกออกนะ อ่าหรือไม่คุณลองใช้เลื่อยฉลุซื้อเลื่อยฉลุมานั่งเลื่อยก็ได้แล้วคุณนั่งดูนะเวลาเข้าอ่ะเวลาเข้ารูปเหรียญนะเข้าโค้ง เข้าเข้ารูปทรงกลม ทรงวงรีรูปไข่ ทรงเหรียญอาร์มทรงแบบใบเสมาอะไรพวกเนี้ย คุณไม่สามารถที่จะเอียงเลื่อยแล้วเลื่อยได้เลยมันมันลำบาก มันลำบากซึ่งเป็นคุณจะคิดเลยว่าถ้าเลื่อยแบบนี้ เอ่อเลื่อยเนี่ยมันต้องขาดแน่ไอ้ใบเลื่อยเนี่ยมันต้องขาด แต่ คนคนเก๊คนเก๊นะครับเขาก็พยายามจะฝากรอยเลื่อยให้เห็นก็เลยพยายามจะเลื่อยได้เลื่อยให้มันเอียงเอียงแบบมากๆเพื่อให้เพื่อให้มีรอยเลื่อยที่มันแตกต่างจากปั๊มตัด แต่ในความเป็นจริงแล้วในความเป็นจริงแล้ว รอยปั๊มตัดกับรอยข้างเลื่อยนี่มันจะดูคล้ายกันมาก ดูคล้ายกันมากคุณจะต้องมาสังเกตที่รอยมันเอียงเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง มันถึงจะแยกออก อ่านี่คือธรรมชาตินะครับนี่นี่คือธรรมชาติของการเลื่อยฉลุ อ่านี่คือธรรมชาติของการเลื่อยฉลุอ่าเพราะฉะนั้น ตำหนิจุด อ่าตำหนิจุดนะครับเวลาเขาชี้คุณดูอะไรพวกนี้คือมันเข้าได้หมดแหละ จุดที่ทำให้คุณรู้ว่าเป็นเป็นเป็นจุดที่ว่าเป็นเหรียญเก๊ก็คือรอยข้างเลื่อยที่มันเอียงเอียงมากๆเอียงเอียงแบบผิดธรรมชาติ เข้าใจไหมเอียงแบบผิดธรรมชาติเอียงแบบเกินไปเอียงแบบไฟไปไฟมาซึ่งมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมีรอยไฟแบบนี้เพราะในการเลื่อยจริงเลื่อยฉลุจริงๆไม่จำเป็นต้องเอียงเลื่อยเลย มันไม่ใช่ว่าคนถนัดซ้ายถนัดขวาหรือว่าคุณจะถนัดเอียงอย่างนี้แล้วเลื่อยได้มันไม่ได้นะครับการเลื่อยฉลุเวลาเลื่อยฉลุเนี่ยถ้าเกิดเส้นตรงถ้าเกิดเป็นเลื่อยเส้นตรงคุณเลื่อยเอียงยังไงก็เลื่อยได้แต่ถ้าเกิดคุณเลื่อยเข้ารูปเมื่อไหร่เลื่อยเข้ารูปทรงเหรียญเมื่อไหร่ คุณจะมาเอียงแบบนี้มันเอียงมันมันทำไม่ได้มันเลื่อยยาก มันแน่น มันผิดธรรมชาติของการเลื่อยฉลุ นี่คือสิ่งที่ผมจะฝากให้คุณคิด ว่าณปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะรอยเลื่อยเอียง รอยเลื่อยเอียงจะเป็นเลื่อยเป็นเลื่อยของเหรียญเก๊แทบทั้งนั้นเพราะมันผิดธรรมชาติไอ้ที่เป็นรอยเลื่อนรอยเลื่อยแบบชัดๆแล้วเอียงแบบชัดๆสวยๆเป็นขั้นๆแบบชัดๆเป็นบ้างๆชัดเจนแบบนั้นคือเก๊แน่นอน อ่าเก๊แน่นอนแต่ถ้าเกิดข้างเลื่อยที่มันดูยากๆมันดูก้ำกึ่งก้ำกึ่งมันจะเป็นปั๊มตัดหรือเปล่าหรือจะเป็นข้างเลื่อยหรือเปล่า อ่าดูแล้วแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งมันจะปั๊มตัดหรือว่าเป็นข้างเลื่อยอันนั้นคือมีมีมีแววว่าจะเป็นของแท้เพราะมันดูยาก เหรียญของแท้รอยเลื่อยของแท้ที่มาจากเก่าก่อน อ่ามาแต่โบราณโบราณอายุเก้าสิบห้า เก้าสิบหกปีมันจะไม่ชัดเจนนะครับไอเหรียญพวกนี้มันจะไม่ชัดเจนรอยเลื่อยพวกนี้มันจะไม่ชัดเจนเพราะมันมีการใช้มาตั้งแต่เก่าก่อนโบราณโบราณ อ่า เข้าใจไหมเรื่องรอยเลื่อยซึ่งผมเคยทำคลิป อธิบายไป สองสามคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับรอยเลื่อยแต่มันไม่ได้ขึ้นหัวข้อหัวคลิปไง อ่ามันไม่ได้ขึ้นหัวข้อหัวคลิปคนคอมเมนต์มักจะดูไม่จบมักจะไม่ได้ดูตอนท้ายก็ไม่ได้รู้ว่าการดูการการดูรอยเลื่อยเนี่ยรอยเลื่อยข้างเหรียญเนี่ย มันสามารถแยกออกได้คนที่เลื่อยฝาก ฝากรอยเลื่อยให้เห็นเนี่ย ให้เจาะจงให้คุณดูชัดๆเนี่ยมันก็พยายามจะรอยมันจะเลื่อยเอียงให้คุณเห็นแบบชัดเจน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ของเก๊ที่ทำแบบรอยเลื่อยตรงเนี่ยมันก็มีนะครับเดิมทีมันก็มีแต่ว่ามันจับได้ตรงที่ว่าเนื้อเหรียญมันไม่ถึงยุค อ่ามันมีนะที่ว่าที่ว่ารอยด้านข้างเนี่ยอ่าเป็นเป็นท่าตรงเป็นเลื่อยฉลุแบบปกตินี่แหละ แต่เนื้อเหรียญไม่ถึงยุคแต่นี้พอมาดูแล้วคือแค่รอยเลื่อยนี่แหละมันก็ตัดสินใจได้แล้วว่ามันคือเหรียญเก๊แต่นี้ คนที่ทำเก๊ มีความคิดว่ามันทำให้มันแตกต่าง เขาก็เลยพยายามเอียงเลื่อย ให้มัน เอียงเลื่อยเวลาเลื่อยนี่ให้มันมีเส้นชัดๆให้มันเฉียงแบบชัดๆเพื่อให้แยกออกจากปั๊มตัด อ่านี่นี่ในนี่ในพระเครื่องนะครับนี่ในพระเครื่องนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้เอียงอ่ะ อ่ามันจะคุณจะเห็นได้จากคลิปที่พวกชี้จะมีจุดบ่อยๆมันจะมีรอยเลื่อยลักษณะแบบนี้เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการเอ่อเลื่อยเลื่อยใหม่นะครับเป็นการเก๊ให้ให้คุณเห็นชัดเจนว่านี่คือรอยเลื่อยจริงๆแล้ว มันเป็นมันเป็นเหรียญที่จงใจเลื่อยให้คุณเห็นแบบชัดเจนไม่ใช่เลื่อยเก่าไม่ใช่เลื่อยธรรมชาติจริงๆของคนที่เลื่อยฉลุจริงๆเขาเขาเลื่อยกันมันไม่ใช่เลื่อยแบบนี้มันไม่ได้เลื่อยไฟไปไฟมามันไม่ได้เลื่อยเอียงเขาเลื่อยตรงๆอ่ะสำหรับคนที่คอมเมนต์ คอมเมนต์นะครับในคลิปเก่าก่อนเกี่ยวกับการเลื่อยที่คุณบอกที่คุณคอมเมนต์ว่ามันแล้วแต่คนถนัด มันแล้วแต่คนถนัดจะถนัดมือซ้ายมือขวาหรือว่าจะเอียงมากเอียงน้อยมันแล้วแต่คนถนัดแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาคุณเข้ารูป เลื่อยเข้ารูปเหรียญนี้ คุณคุณเคยเคยเลื่อยไหม เข้ารูปเหรียญนี้มันไม่สามารถที่จะเลื่อยแบบที่คุณว่าได้เลยมันจะต้องตั้งตรงเท่านั้น เลื่อยฉลุมันจะต้องตั้งตั้งตรงตั้งฉากแล้วก็ชักลงเวลาถึงท่อนแยกท่อนอะไรเนี่ยท่อนที่จะเลี้ยวเลี้ยวเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยมันจะต้องบิด บิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ซอยซอยแต่เลื่อยยังคงตั้งตรงอันนี้คือความจริงอันนี้คือลักษณะ ที่ใช้ที่คนที่คนใช้เลื่อยฉลุมืออาชีพเขาทำกัน ซึ่งเขาไม่ได้เจตนาจะต้องอวดรอยเลื่อยถูกไหมแต่คนเก๊ คนเก๊เหรียญ ข้างเลื่อยเพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะเก๊ให้คุณดูเนี่ยเขาพยายามจะเอียงชัดเจนเพื่อให้คุณเห็นแล้วจะบั้งให้คุณเห็นเป็นรอยชัดเจน ว่านี่คือรอยเลื่อย นี่คือคลิปนี้ที่อยากจะฝากให้คุณพิจารณานะครับ มันสามารถที่จะทำให้คุณ ไปพิจารณาเหรียญเก่าเหรียญที่มันเก๊ย้อนรอยเหรียญที่มันจงใจ เลื่อยให้คุณเห็นรอยเลื่อยว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรกับความเป็นจริงแล้วมันแตกต่างกันอย่างไร อ่า เข้าใจไหมเข้าใจไหม อ่าดูไม่ยากนะครับเกี่ยวกับรอยเลื่อยดูไม่ยากถ้าคุณถ้าถ้าคุณเข้าใจว่าเลื่อยจริงๆแล้วลักษณะการเลื่อยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เอียงแค่นี้เอง มันง่ายมากสำหรับการพิจารณานะครับคือเลื่อยเลื่อยฉลุจริงๆเขาไม่ได้เอียงมากไม่ได้เอียงเขาเอียงแค่หน่อยเดียวบางบางทีเขาเอียงไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะเอียงด้วยซ้ำไปเขาตั้งใจจะตั้งตรงเลื่อยตรงๆนี่แหละแต่ว่ามันด้านบนนี้มันสะบัด มันมันมันเอียงได้ซ้ายฝานิดหน่อยมันสะบัดมันทำให้มีรอยที่ว่าเคลื่อน เคลื่อนไหวไปมาไปมาอยู่ด้านบนส่วนด้านล่างนี่มันจะตรงเป็นรอยขยักขยัก ตรงๆขายปั๊มตัด แต่ด้านบน มันจะมีรอยที่ขยับไปขยับมา จึงรู้ว่านั่นคือเหรียญข้างเลื่อย ส่วนเหรียญเก๊ที่สร้างมาหลอกพวกคุณมันก็คือจะเป็นเส้นตรงๆทะแยงทะแยง เอียงมากๆ นั่นคือพวกที่ทำโชว์รอยเลื่อย โชว์ให้ให้คุณเห็นชัดเจนสรุป อ่ามีแค่นี้เองนะครับ อ่ามีแค่นี้เอง ซึ่งจะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับอ่าเหรียญนะครับที่เป็นรอยเลื่อยนะครับอ่าที่เป็นรอยเลื่อยนะผมขอย้ำนะครับว่ามันจะบางกว่าเหรียญบาทเล็ก เหรียญข้างเลื่อยมันจะบางกว่าเหรียญบาทเล็กแน่นอน อ่าถ้าถ้าหนากว่าคือเก๊แน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ของเก๊มันก็ทำได้บางแล้วนะครับเพราะมันเครื่องมันทันสมัยเทคโนโลยีมันสมัยนะครับมันทันสมัยมากมันทำได้บางนะครับแต่ว่า คุณก็จะได้คัดออกนะครับพวกที่เหรียญหนาๆและเป็นข้างเลื่อยเหรียญหนาๆนี่คือเก๊แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาทำมาในสมัยก่อนนี้เหรียญมันต้องบางเพราะมันจะได้เลื่อยง่ายๆนะครับอ่า ข้อมูลอาจจะเดิมๆนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ขอย้ำนะครับเพราะว่าสิ่งมันมีคนที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับข้างเลื่อยนะครับคุณคิดว่ามันมีหลายแบบหลายอย่างนั่นคือไม่จริงนะครับ ข้างเลื่อยรอยเลื่อยฉลุนี้มันจะมีลักษณะแบบเดียวที่ที่เลื่อยนะครับแบบเดียวเป็นคือธรรมชาติธรรมชาติของเลื่อยฉลุ อ่ามันจะมีอยู่แบบเดียวซึ่งมันจะไม่แตกต่างอะไรมากมายนะครับไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่ที่เก๊ที่เก๊ข้างเลื่อยพยายามจะสร้างสร้างลายรอยเลื่อยรอยเลื่อยที่มันลายสวยๆชัดๆเส้นตรงแนวทะแยงชัดๆนี่พวกนี้ส่วนใหญ่จะเก๊หมดแหละครับ อ่าง่ายๆนะครับพิจารณาง่ายๆ อ่าเข้าใจไหม อ่า อ่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเรื่องเรื่องรอยเลื่อยอย่างเดียวนะครับเป็นคลิปที่ย้ำเตือนคุณให้เข้าใจนะครับอ่า อ่าสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ